โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม สหวิทยาเขต ห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยการนำของ นายวุฒิศักดิ์ ชาวนา ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุภาพร สุริยสุขประเสริฐ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ภูมิใจนำเสนอ วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ การบริหารสถานศึกษาโดยใช้ PTK run MODEL เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศ โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน ผลจากการคัดกรองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ผ่านระบบสำรวจความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักวิชาการมาตรฐาน พบแววความสามารถด้านการเคลื่อนไหว ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก นักเรียนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ได้เลือกกิจกรรมกลุ่มความสนใจชมรมกรีฑาพรหมเทพ และจากการประชุมผู้ปกครอง ประชุมครูและบุคลากร และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีมติเห็นชอบกับการเปิดชั่วโมงกีฬาเพิ่มเติม จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้นักเรียนได้เล่นกีฬาตามความสนใจและความถนัด ดังนั้น โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ได้เห็นความสำคัญ พร้อมส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษด้านกรีฑา โดยใช้ PTK run MODEL เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถด้านกรีฑา โดยเฉพาะกรีฑาการวิ่งข้ามรั้ว พัฒนานักเรียนที่มีทักษะพื้นฐานทางด้านกีฬากรีฑา จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้านกรีฑาของโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ภายใต้การบริหารสถานศึกษา โดยใช้ PTK run MODEL เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถด้านกรีฑากรีฑา สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการคัดเลือกเป็นนักกีฬา เข้าร่วมการแข่งขันในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ สาม เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้านกรีฑาของโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ภายใต้การบริหารสถานศึกษา โดยใช้ PTK run MODEL เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถด้านกรีฑา และเข้าร่วมการแข่งขัน และรับรางวัลร้อยละ แปดสิบ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง และนักเรียนเป็นตัวแทนนักกีฬากรีฑาจังหวัดสุรินทร์ ประเภทวิ่งข้ามรั้ว เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากรีฑาระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ และได้รับรางวัลสร้างชื่อเสียงให้นักเรียน โรงเรียน ชุมชน จังหวัด และประเทศ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นวางแผน Plan การประชุมวางแผน เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้านกรีฑาของโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ภายใต้การบริหารสถานศึกษา โดยใช้ PTK run MODEL เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถด้านกรีฑา การวิเคราะห์ผู้เรียน หนึ่ง การคัดกรองนักเรียน ผ่านระบบสำรวจความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักวิชาการมาตรฐาน นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ เพื่อแบ่งกลุ่มความสนใจสำหรับการเรียนในกิจกรรมกลุ่มความสนใจ ในทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที กำหนดเปิดชั่วโมงกีฬาเพิ่มเติมจำนวน หนึ่ง ชั่วโมง ให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก เพื่อให้นักเรียนได้เล่นกีฬาตามความถนัดและความสนใจ ในวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยเริ่มใช้ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ การพัฒนานวัตกรรมการจัดโปรแกรมการฝึกวิ่ง การวิ่งข้ามรั้ว นำไปทดลองใช้ ปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนได้นวัตกรรมโปรแกรมการฝึกวิ่ง PTK run MODEL ขั้นดำเนินการ Do ดำเนินการฝึกซ้อมตามโปรแกรมการฝึกวิ่ง PTK run MODEL การวิ่งข้ามรั้ว ที่ได้รับการพัฒนาโดย นายนิคม พูลมุล ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ผู้ฝึกสอนกรีฑา มี เจ็ด ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง อบอุ่นร่างกายก่อนฝึก ขั้นตอนที่ สอง เบสิกท่าวิ่ง ขั้นตอนที่ สาม เบสิกรั้วเดี่ยว ขั้นตอนที่ สี่ เบสิกรั้วถี่ ขั้นตอนที่ ห้า ฝึกรั้วจริง ขั้นตอนที่ หก ลงคอร์ตวิ่ง ขั้นตอนที่ เจ็ด อบอุ่นร่างกายหลังฝึก ขั้นประเมินผล เช็ค หนึ่ง ประเมินจากการฝึกซ้อม สอง การเข้าร่วมการแข่งขันตามรายการที่จัดการแข่งขันในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ สาม การสะท้อนผลหลังจากการแข่งขันแต่ละรายการ สี่ ประเมินผลนักเรียนทุกชั้น ด้านสุขภาวะ สุขภาพ Act ประชุมสรุปผลการดำเนินโครงการ กิจกรรม วิเคราะห์ข้อมูล รายงานผลการดำเนินงานต่อฝ่ายบริหาร และนำข้อเสนอแนะไปพัฒนา การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษด้านกรีฑา โดยใช้ PTK run MODEL P Participation การมีส่วนร่วม T Technology เทคโนโลยี K Knowledge ความรู้ R Resilience ความแข็งแกร่งและความอดทน U Unity ความสามัคคีและการทำงานเป็นทีม N Nurture การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ PTK run MODEL ถูกขับเคลื่อนโดย พี ดี ซี เอ วงจรการบริหารงานคุณภาพ ใช้ในการควบคุมและพัฒนากระบวนการหรือผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง พี ดี ซี เอ ทั้ง สี่ ขั้นตอน เป็นกระบวนการที่สามารถทำซ้ำได้ เพื่อให้องค์กรสามารถบริหารความเปลี่ยนแปลงได้อย่างประสบความสำเร็จ ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนที่มีทักษะพื้นฐานด้านกีฬากรีฑา ได้รับการส่งเสริมพัฒนาตนเองให้เป็นเลิศ ในการวิ่งข้ามรั้ว โดยใช้โปรแกรมการฝึกวิ่ง PTK run MODEL การวิ่งข้ามรั้ว ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา และนวัตกรรมทางสุขศึกษาและพละศึกษา ที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ ได้รับการยกย่องชื่นชม ยินดี ที่สามารถพัฒนานักเรียนให้เกิดทักษะ จนนำไปสู่ความเป็นเลิศ ได้รับรางวัลสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและจังหวัด ผลที่เกิดกับชุมชน เยาวชนหรือนักเรียนในชุมชน ได้รับการพัฒนาด้านกีฬา ได้ฝึกตนเองด้านความขยันอดทน มีระเบียบวินัย ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นต่อไป ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนมีทักษะพื้นฐานด้านกีฬากรีฑา ได้พัฒนาตนเองสู่ความเป็นเลิศ ด้วยโปรแกรมการฝึกวิ่ง การวิ่งข้ามรั้ว ได้เป็นตัวแทนนักกีฬาจังหวัดสุรินทร์ ประเภทวิ่งข้ามรั้วเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากรีฑาระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ และได้รับรางวัลสร้างชื่อเสียงให้นักเรียน โรงเรียน ชุมชน จังหวัด การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ หนึ่ง รางวัลเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ ออฟเบก สเปเชียล ระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านทักษะทางกีฬาและสุขภาวะของผู้เรียน สาขาบริดจ์และกีฬา สอง รางวัลเหรียญทอง Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา งานมหกรรมวิชาการ สพม.สุรินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม การนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและกรีฑา ในระดับจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับประเทศ เด็กหญิงภาวิตา พลมุล รายการวิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตร ได้ลำดับที่ สาม การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระบี่เกม สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบ รอบคัดเลือกตัวแทนภาค สาม กาฬสินธุ์เกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดนครราชสีมา รางวัลเหรียญทองวิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตร รายการวิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตร ได้เหรียญเงิน การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยเอ็ดเกม รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับเขตการแข่งขันที่ สาม ประเภทกรีฑา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี รางวัลเหรียญทองวิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตร การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบประเทศ ประเภทกรีฑา ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น